ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับโซ่ AF9 อีกหนึ่งครั้งค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะน้องโซ่วันนี้เปิดเวทีด้วยโซ่แล้วก็ปิดเวทีนะคะด้วยน้องโซ่อีกเช่นกันและนี่คือคอนเสิร์ตนะคะจาก Academy Fantasia 9 ไม่ว่าจะเป็นโซ่แคทไบค์เคและโอปอขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
แหมด้านหน้า เจอท่าเต้นน้องโซ่ไปเช็ดน้ำลายกันนิดนึงนะคะ โอ้โห กรี๊ดกันสนั่นซอยเลยทีเดียวเอาละค่ะงานของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยที่ให้เกียรติมาร่วมงานเปิดโครงการหมู่บ้านท่ามะเขือเอื้ออารีแห่งนี้นะคะย้ำค่ะว่าโครงการนี้เฟสนี้นะคะมีเพียงแค่ 20 หลังเท่านั้นนะคะก็โปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ท่านใดที่ยังไม่ชมบ้านตัวอย่างก็สามารถเข้าชมได้นะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะ
สจเร็วๆไปกับหลานเอาไปสจเอา สจเร็วๆเร็ว ไอ้ที่หมายไปไหนวะ
ด้านข้างขออนุญาตนิดนึงครับด้านข้างขออนุญาตหน่อยครับ ครับก้อนตรงกลางครับก้อนตรงกลางนะครับ ด้านข้างขออนุญาตนิดนึงครับขออนุญาตนะครับ ร้อยครับ ครับตรงกลางครับตรงกลาง
พี่หมายได้ถ่ายลูกพี่หมาย เมื่อกี้ได้ถ่ายรูปไปกวางบ้าง ไปกวางเข้าเดี๋ยวเข้าไปดู
ตรงกลางตรงกลางกล้องกลาง
เมื่อกี้กวางถ่ายกับสจแล้วเดี๋ยวรูปมันอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเขาได้
ตรงกลางครับกล้องตรงกลาง
พี่หมายถ่ายติดสจไอ้นั่นเลยนะ
โอเคครับ กล้องตรงกลางครับ ร้อยครับ
วางไม่เข้าไปครับ
พร้อมครับกล้องตรงกลางมองตรงกล้องครับ
มาละ
หนึ่งสองโอเคครับ หนึ่งสอง ครับ
ไปกวางถอย
โซ่ทำท่าหอมกุ้งหน่อยดิทำท่าหอมกุ้งหน่อยดิ ทำท่าหอมกุ้งหน่อย โซ่ทำท่าหอมหน่อย